สวัสดีครับท่านผู้ชม ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่านในวันนี้ก็คือ ยาที่เรานำมาใช้ในการรักษาคนที่มีอาการปวดจากโรคเกาต์ ท่านผู้ชมครับ ในการรักษาคนที่เป็นโรคเกาต์ด้วยยานั้นมีเป้าหมายอยู่2ประการด้วยกัน ประการแรกคือการรักษาอาการปวดและการอักเสบ ประการที่2เป็นการใช้ยาเพื่อลดระดับกรดยูริกในกระแสเลือดให้ลงสู่ระดับปกติ ท่านผู้ชมครับ ยาที่ถูกนำมาใช้ในการลดอาการปวดและอาการอักเสบ ตัวแรกมีชื่อว่าโคชิซิน ส่วนตัวที่2เป็นสารสเตียรอยด์ สารตัวนี้เมื่อฉีดเข้าไปแล้ว มันสามารถทำให้คนไข้หายจากอาการปวดของโรคเกาต์ได้ภายใน 24 ชั่วโมง ยากลุ่มที่2เป็นยาที่นำมาใช้ในการลดกรดยูริกภายในกระแสเลือดลงสู่ระดับปกติ ที่เราควรทราบมี 3 ตัวด้วยกัน ตัวแรกมีชื่อว่า Allopurinol ตัวที่2มีชื่อว่า Febuxostat ตัวที่3 Probenecid ตัวที่มีชื่อว่า Pegloticase สำหรับ2ตัวแรก Allopurinol และ Febuxostat นั้น มันจะออกฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์ที่มีชื่อว่า xanthine oxidase เป็นการลดการสร้างกรดยูริกภายในร่างกายลง ข้อที่น่าสังเกตนะครับ ยา Febuxostat นั้น มีคุณภาพเหนือกว่า Allopurinol ส่วนตัวที่3 Probenecid นั้น มันจะออกฤทธิ์ที่ไตด้วยการช่วยหรือส่งเสริมไตให้ขับกรดยูริกออกจากร่างกาย ในกรณีที่คนผู้นั้นเป็นโรคไต ให้หลีกเลี่ยงจากการใช้ Probenecid นะครับสำหรับตัวที่4 Pegloticase เป็นยาที่ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาในสหรัฐอเมริกา ให้นำมาใช้ในการรักษาคนที่เป็นโรคเกาต์โดยมันออกฤทธิ์ลดระดับกรดยูริกภายในกระแสเลือด ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ยาตัวนี้มันยังป้องกันไม่ให้กรดยูริกตกผลึกได้อีกด้วย นั่นคือยาชนิดต่างๆ ที่แพทย์เรานำมาใช้ในการรักษาคนที่เป็นโรคเกาต์ท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ